สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่อง Nikon COOLPIX S แปดพันหนึ่ง กันดีกว่านะครับ มันเป็นกล้องที่ตกรุ่นไปแล้วล่ะ แต่ว่าพอดีผมได้มาก็อยากจะแกะกล่องให้ดู <laughs> อ่า อันนี้เป็นใบรับประกันครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไร ด้านหน้ายังไม่ได้กรอก เป็น ซี ดี ซอฟต์แวร์ มี วี เอ็น เอ็กซ์ แล้วก็มี Panorama Maker ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งาน ซึ่งแบบโอ้เล่มใหญ่จนน่ากลัวไม่น่าพกไปไหนด้วยเลย แต่ว่า Nikon เขาฉลาดครับ เขามีคู่มือการใช้งานอย่างง่ายมาให้ด้วย การใช้งานอย่างง่ายเนี่ย เวลาเราได้กล้องมาใหม่ๆ เราก็เปิดดูเล่มนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปเปิดเล่มโน้น <laughs> เดี๋ยวจะทำให้เราโอ้ตายแล้วกล้องมันใช้ยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ครับ ก็ดูที่เล่มนี้ก่อนครับ เราค่อยไปดูเล่มใหญ่ แล้วก็เอกสารอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเอกสารว่าเอ้ยที่ไหนมั่งนะที่มีศูนย์บริการ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ อ่า เข้ามาก็เปิดกล่องดู อันนี้ก็เป็นสแตปครับ ก็เป็นใช้กับคล้องข้อมือครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสาย เอ วี ใช้ต่อกับทีวีครับ ถ้าใครไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าแม่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ มันต้องซื้อต่างหากก็ใช้อันนี้แทน อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี ครับ สาย ยู เอส บี นี่ใช้ต่อกับกล้องแล้วก็ต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าจะต่อกับที่ชาร์จก็ได้นะครับ อ่า ด้านถัดมานี่ก็จะเป็น กล้องครับ แอนแอนแอนทึบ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 แต่นี่ไม่ใช่การรีวิวนะครับ ผมก็จะให้ดูแบบผ่านๆไปก่อน เอส แปดพันหนึ่ง ครับ สวยนะ ใช่ไหม มีด้านหลังเนี่ยผมนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สู้พวก เอส เก้าพันหนึ่ง เอส แปดพันสอง ไม่ได้ อ่า เป็นรอบด้าน ก็ดูกล้องเสร็จแล้วก็มาดูแบตเตอรี่กันครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะใช้กับพวก อ่า เอ ดับเบิลยู ร้อย เอส แปดพันสอง เอส เก้าพันหนึ่ง เอส พันสอง พี เจ อะไรเงี้ย ใช้ได้หมดเลย ก็พวก COOLPIX เนี่ยเกือบทั้งหมดเลยใช้แบตเตอรี่ อี เอ็น อี แอล สิบสอง เนี่ยครับ ยกเว้นรุ่นที่มันบางๆนะครับ จะใช้แบตเตอรี่คนละรุ่นกัน มาดูที่ชาร์จกันครับ ที่ชาร์จของมันก็จะแบบเล็กๆน่ารัก บางๆ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เวลาพกไปไหนมันก็ง่าย ปลั๊กมันก็จะเป็นปลั๊กแบบซ้อนครับ ตัวปลั๊กเนี่ยก็จะมีรูให้เสียบเป็นรูแบบ ยู เอส บี นะครับ เราก็จะต้องเอาสายที่ให้มากับกล้องหรือว่า สายที่แบบมีรูเสียบเข้ากับกล้อง ของ Nikon ได้ ซึ่ง มันเป็นสายแบบเฉพาะนะครับ มันไม่ใช่ ยู เอส บี ทั่วไปนะครับ เขาเรียก Micro ยู เอส บี มั้งครับ อ่า ไปเสียบเข้ากับกล้อง แล้วเสียบเข้าก็เสียบเข้าตรงเนี้ย เสียบมันเข้าไป อ่ะไม่ใช่ผิดด้าน ใช่ไหม แล้วก็เอารูเนี้ยไปเสียบกับที่ชาร์จ หรือว่าคอมพิวเตอร์ มันก็จะชาร์จได้ครับ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ อ่า นี่ครับ นี่ก็เป็นการชาร์จ แล้ว ที่ชาร์จนี่มันก็จะมี ข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันจะมีตัวแปลงมาให้ด้วยนะครับ ตัวแปลงเนี่ยเป็นหัวปลั๊กกลมครับ ปลั๊กกลมเนี่ยก็จะใช้กันในประเทศแถบยุโรปอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเราจะไปเที่ยวเราก็ไม่ต้องไปซื้อปลั๊กแยกต่างหากก็ได้ เสียบอย่างเงี้ยเข้าไปเลยก็ได้ คือเนี่ยครับ เอาปลั๊กกลางมาแล้วก็เสียบมันเข้าไป มันจะกลายเป็นปลั๊กกลางไปโดยอัตโนมัติ แต่ว่าเวลาเราถอดเนี่ยถอดไม่ได้นะ มันจะดึงไม่ออกเลยนะ แล้วก็ในคู่มือเขาระบุไว้เลยว่าห้ามใช้แรงดึงออก เพราะว่ามันจะหักได้นะครับ เวลาใช้ เวลาเราใช้อยากจะกลับมาบ้านเราละ อยากจะเอาออกก็ใช้คลิปหนีบกระดาษเนี่ยครับ ก็ทิ่มเข้ามาในรู <laughs> แล้วก็ค่อยๆงัดมันออกมา ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า อืม มันก็ผมว่าเขาก็ใส่ใจดีนะครับสำหรับ Nikon อันนี้ก็เป็นการแกะกล่อง Nikon COOLPIX S แปดพันหนึ่ง ครับ แล้ววันหลังเราค่อยมารีวิวกัน ขอบคุณครับ